สารคดีสว่างที่กลางใจชุดวันวิสาขบูชา โดยสมาคมวิทยุโทรทัศน์กล้าตะวัน วันประสูติตรัสรู้ ปรินิพพาน ของพระบรมศาสดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันวิสาขบูชาตอนที่ 7
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง เมื่อพระโพธิสัตว์ทรงสั่งสมบารมีมากถึงระดับหนึ่งแล้ว จึงได้รับพยากรณ์จากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธทีปังกรว่า จะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตกาล ประมาณอีก4อสงไขยกับอีกแสนมหากัปนับแต่นี้ เมื่อพระบรมโพธิสัตว์ได้รับคำพยากรณ์ คือคำยืนยันที่มั่นคงเที่ยงแท้แน่นอนจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่า พระพุทธทีปังกรเป็นพระองค์แรกแล้ว ตลอดระยะเวลา4อสงไขยกับแสนมหากัปที่ทรงบำเพ็ญบารมีอย่างยิ่งยวด ทรงได้รับพยากรณ์จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์อื่นๆอีกหลายพระองค์ รวมแล้วเป็น24พระองค์ มีพระพุทธกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพระองค์สุดท้าย พระองค์ทรงบำเพ็ญบารมีเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ในชาติที่เป็นพระเวสสันดร ครั้นสิ้นพระชนก็ไปบังเกิดเป็นสันตดุสิตเทวราช เสวยทิพยสมบัติบนสวรรค์ชั้นดุสิตเป็นเวลายาวนาน กระทั่งเทพยดาทั้งหลายมาทูลอาราธนาให้จุติลงมาบังเกิดในพระครรภ์พระพุทธมารดา การจุติจากภพสวรรค์ของพระองค์นั้น ทรงตั้งใจให้จุติ เพื่อเสด็จมาบังเกิดในมนุษยโลก เพราะว่าอายุอันเป็นทิพย์ในสวรรค์ของพระองค์ยังเหลืออีกยาวนาน แต่ว่าในมนุษยโลกเป็นการสมควรที่พระองค์ควรมาบังเกิด เพื่อตรัสรู้ธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะได้โปรดสัตว์โลกตามที่ทรงตั้งความปรารถนาไว้ พระบรมโพธิสัตว์ จุติจากสวรรค์ชั้นดุสิตมาปฏิสนธิในพระครรภ์พระนางสิริมหามายา พระอัครมเหสีของพระเจ้าสุทโธทนะ กษัตริย์แห่งกรุงกบิลพัส พระพุทธมารดาทรงครรภ์ครบถ้วนทศมาส ก็มีพระประสูติการ สวัสดีครับ